สวัสดีจ้าพี่น้อง ลูกไส้ เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังนอบัดนี้ เอ๊ะ อึ๊บ
ขาตั้งกล้องมานี่ ตั้งไลฟ์สดก่อน เบื้องหน้าต่อนะครับ
อีกขาหนึ่งอยู่ในห้อง
ห้องใด
ห้องนั่นแหละ ไอ้แค่สั่งมาเลย
ของขวัญน้องวันเกิดยังไม่ได้แกะอยู่ดี
ยังแกะบ่ทันเบิดอยู่
นี่ยังอันนี้ไปแขกลำโพง
ลำโพงนะโอเอาให้อ่ะ
ไข่ไผ่
เอาให้แค่นี้
ยาวดี ไม่มีของ
บอกน้องปาล์มเอาอัน นั้นมาให้กัน
โอ้ยการที่ โอ้
ปาล์ม ปาล์ม เอาขาตั้งกล้องที่ในห้องอ้ายนะมาแน่ ตัวที่แค่เอาเสื้อแขนยาวพาดไว้น่ะ ตอนนี้เด้อ เฮ้ย โอ้แบบหลายกล่องมาก อันนี้ของไก่นี่
ของไผ่
นารันฝากมาให้ไก่
เต้ นี่บอก
เออ
เดี๋ยวไปแล้วกินน้ำมันไป โอ้
รอคักรูปนี่
เออธรรมชาตินี่
อืม
สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะครับ วันนี้แกะของนี่ดูจะแกะอัน มีเอียงในมือของผู้ใดนี่ นะ
หลายหัก ก่อนอื่นเอาตัวนี้ไปก่อนเลย
ตัวไหน
แม่ตุ๊ก เป็นชุดผ้าปูที่นอน
เดี๋ยวใกล้หอดมือวันที่กูพาที่นอนมา ขอบคุณแม่ตุ๊กด้วยนะครับ
ไปดูลายไปดูนี่ดิมันตรงปกบ่
อันนี้ของหวานนะมิน นี่เป็นของเรา จริงๆไม่หรือเปล่า
มันมีมาอยู่ก่อนนะนั่นสองอัน บ็อกเซอร์ก็กางเกงในหรือเปล่า
เออ สั่งสามสิ่งเนี่ย โอ้ย
โอ้ก็บ่ยกมาทีละอันนี้ เออเอา
ถือแล้วมานะมาถึงมาแล้วเจออะไรเนี่ย
โอ้ยใครขนาดที่เนาะ สิมาแกะของขวัญแต่ละสิ้น โอ้ตก
ตึงขวัญแล้วมันเกิดนำ
อันนี้นี่เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ สิมีของแม่ท่านใดแน่อีหยังแน่ หนักบ่นะ
บอก
ก็เป็นทรงหนักๆ
คืออีหยังวะ
โอ้
ใส่อย่างไรแนวเนาะ โอ้ยมันเป็นแบบผ่าเลยครับเพราะอะไร
แพง
ข้าไปเบิ่งได้อันน่ะผ่าอีหยังคือสิเพียงแค่เกิดว่าอยู่ ขอบคุณแม่ตุ๊กด้วยนะครับมีแม่อีหยังแน่คนนี้
อันนี้ของแม่ตุ๊กแล้วก็จะมีของแม่มนอนันต์อีกชุดหนึ่งแต่ว่ายังมาบ่ฮอด
ลายงามงามขอบคุณ ชุดปูที่นอนจากแม่ตุ๊กด้วยนะคะ
ชุดผ้าปูที่นอนนะ
สวัสดี367ท่าน
ไป
400เราจะแกะ ว่ามีของใครบ้าง
ฮอด 400แล้วสิแกะให้เบิ่ง แต่ว่าดูของแม่ตุ๊กไปก่อน
ดูของแม่ตุ๊กไปก่อนครับคุณแม่ครับ
โอ้โห
ป๊าด400แกะ
เบิ่งหรูหราขนาดรูปภาพ
รู้ อยากนอนดิ
หัวตะนอนตื่นได้นี่ลูกชายกันเลย
นี่เลย นอนอยู่โซฟานี่เลย
นอนเพื่อนเนาะมันเย็นโอ้ยงามแท้ อือหือ
สีเทาๆเลี้ยงมาสีน้ำเงินอ่ะ โอ้ยงามอี สบายตา
บ่ได้เท่าเข้มเท่าอ่อนๆ
เมื่อก่อน เปื่อน
อีก5 คนเอาผู้ใดโทรมา เบอร์โทร
คนคือโทรมาหลายพี่แต่ว่าโทรผิดโทรผิดที่เป็นอย่างไร
จะ คอลเซ็นเตอร์หรือเปล่า
กดวางรถไอ้แค่ ว่าถ้าว่าถ้ารับมันเสียอันนี้บ่ได้ ไอแพดไปใส่มาก่อนเมื่อกี้
ดีถ้าอันนั้นทับ
อันนี้ของแม่อีหยังนี่กล่องใหญ่นี่
ของแม่นิดสารคาม เนี่ย กล่องใหญ่เนี่ย
ของเรามีสองกล่อง
ต้องดู
อีกกล่องหนึ่งอันนั้นที่จะผ่า
อันนี้ของคุณยายแปดริ้ว คุณยายแปดริ้ว
แกะมันก็คุณแม่ครับมาให้เรา ขอบคุณความฮักความแพงด้วยแม่เด้อ
โอ้ 419แล้ว
หาแล้วมาแกะก่อน
มันจะมี
เสื้อเบิดไปนี่
ยังบ่เบิด
อ่ะโฆษณาก่อนครับ
โฆษณาเสื้อกัน
ใครอยากได้เสื้อนะครับคุณแม่ครับใครอยากได้เสื้อ กดหนึ่งก่อน
เออ
กดหนึ่ง แล้วจะแจกบบุ
แม่ถ้าแบบ ไม่หมดอาจจะเป็นแบบกระเป๋าแจกมือแม่แม่ที่มาขึ้นบ้านใหม่มือขึ้นบ้านใหม่เนาะแต่ว่าของมีบ่หลายเหลือซ้ำใดก็คือซ้ำนั่น ผู้ใดมาก่อนมาเร็วก็ได้ก่อน
แจกที่ไหนแจก
ฮะ
แจกที่ไหน
เอาแม่ที่มาขึ้นบ้านใหม่ไงคนไหนแม่ท่านไหนที่ยังไม่มีเสื้อไม่มีอีหยัง
เอาคนที่ยังบ่ซื้อที่จังได๋สั่นเออคนที่เขาซื้อไปแล้วสิบ่ว่าบ่
เอาก็บ่เป็นหยังกะอันนี้เฮาแจกที่ว่าเออแม่แม่มาร่วมขึ้นบ้านใหม่ <coughs> คนแม่แม่ที่ว่าท่านมีเสื้อน้องมานะ
เจอของขวัญก่อนนะ
แต่ก็อะกระเป๋านี่ยังเหลือหลายใบอยู่นะกระเป๋าเนี่ยแต่ว่ามีแม่สั่งมาแล้ว4ใบ แต่ก็ต้องรอวันจันทร์นั่นแหละเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์
ส่งบ่ได้
แม่นติดเสาร์อาทิตย์ส่งบ่ได้พี่น้องกระเป๋า ใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ซึ่งคลิปหน้าพอกันไหมจ้าเดี๋ยวมาต่ออีกคลิปหนึ่งตอนแกะของขวัญนะพี่น้อง
หมอที่สุด